โดริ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 
นำนำนำ อืม เก็บเลี้ยงสัตว์ <laughs> ขี้ไม่ใช่ไม่ขี้
ブレニュー
ตัวมันเล็กแค่นี้มันขี้ก้อนใหญ่จังวะ
ドリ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 
<laughs> อะไรวะเนี่ยเออ แม่ง อี สัตว์เอ้ย ขี้เหี้ยอะไรก้อนใหญ่จังเลย
ブレニュー
เฮ้ยไม่รู้เรื่องเล่นแม่งเลย
ドリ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 
ใจเย็นเฮ้ยอย่าเพิ่งหิว โหดูความหิวแม่งลดคนไว แล้วเก็บไงว่ะอ๋อลืมเก็บ
ブレニュー
ไม่ใช่ต้องการอาหารด่วน ไม่งั้นไอสัตว์ลูกน้องไม่งั้นลูกน้องตายแน่นอน ไม่ลูกน้องลูกน้องกับผมก็ตายแน่ๆอุ้ยกระตังกระตังเว้ย เอ้ยฟรี
ブレニュー
เหี้ยอะไร เอานมไปกินก่อนฉันมีนมอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายใส่ชามดิเฮ้ยใส่ชามดิเฮ้ยอย่าเพิ่งตายเฮ้ย
ブレニュー
อ้าว อ้าวเรียบร้อยอ้าวชิบหาย โอ้ ไม่นะสัตว์เลี้ยงตายแม่งหลุดเลย